คุณกำลังมองหาการทำรายได้มากกว่า 1,000 บาทต่อวัน 30,000 บาทต่อเดือน และการสร้างธุรกิจที่ทำให้คุณสามารถพักผ่อนอยู่บนหาดทรายเวลาใดก็ได้ ตามที่คุณต้องการอยู่หรือไม่ ถ้าใช่ สิ่งต่อไปนี้อาจเป็นคำตอบให้กับคุณครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่ยอมให้มีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิต คุณก็ยังเจอวันเดิมๆ ปัญหาเดิมๆ กับหัวหน้า กับลูกค้า ปัญหาจราจร ปัญหาเมาส์กันในที่ทำงาน และปัญหาด้านการเงิน ผู้เลือกที่จะเปลี่ยนแปลงเท่านั้นจึงจะเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของตัวเอง ลองนึกถึงการกำหนดอนาคตครับว่า ถ้าคุณคือผู้กำหนดอนาคตของตัวเอง คุณพร้อมหรือยังสำหรับอนาคต สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 21millionaire.com หนทางใหม่ของการทำเงินในศตวรรษที่ 21 ทุกวันนี้อนาคตและรูปแบบได้เปลี่ยนไปแล้ว สิ่งที่เคยเป็นประโยชน์ในอดีตจะไม่มีค่าต่อไป และนี่คือโอกาสใหม่ โอกาสของการทำเงินจาก Internet ในปัจจุบัน Internet ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการทำเงินให้กับผู้คนทั่วโลกอย่างมหาศาล 80% ของผู้สร้างรายได้บน Internet ที่สามารถทำเงินได้ในระยะยาวล้วนมาจากการตัดสินใจบนพื้นฐานของข้อเท็จจริง จากสถิติการใช้ Internet ของคนทั้งโลก พบว่าในแต่ละวันมีผู้ใช้ Internet มากถึง 2,267 ล้านคน หรือคิดเป็น 32.7% ของประชากรทั้งโลก และกำลังจะเพิ่มขึ้นเป็น 50% ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า แล้วประเทศไทยล่ะ ผมมีสถิติที่คุณต้องตะลึง เพราะตอนนี้ประเทศไทยเองเรามีผู้ใช้ Internet มากถึง 18 ล้านคน ไม่ใช่น้อยๆเลยนะครับ นักพยากรณ์ทางธุรกิจได้มีการพยากรณ์เอาไว้ว่าในปี 2016 90% ของคนทั้งโลก ไม่ว่าจะอยู่ถิ่นทุรกันดารแค่ไหน จะมี Internet ใช้ นี่คือโอกาสอันดี คุณลองนึกถึงเม็ดเงินอันมหาศาลที่กำลังจะไหลเข้ามาใน Internet ถ้าผู้คนทั่วโลกสามารถเข้าถึง Internet และคุณเป็นผู้ทำรายได้จากผู้ใช้ Internet เหล่านั้น คุณจะมีรายได้มากแค่ไหน หนทางของการทำธุรกิจได้เปลี่ยนไปแล้ว ธุรกิจแบบเดิมๆไม่สามารถต่อกรกับธุรกิจออนไลน์ได้ต่อไป ปัจจุบันธุรกิจออนไลน์มีส่วนแบ่งทางการตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลก เราจึงพิจารณาถึงจุดนี้และพบว่า Internet มีสิ่งหนึ่งที่จำเป็นมากและขาดไม่ได้ก็คือโดเมนเนม หลายต่อหลายบริษัทใช้จุดนี้ทำกำไรได้มากกว่า 10 ล้านเหรียญสหรัฐ ในยุคที่โดเมน .com เปิดใหม่ๆ และตอนนี้เรามีโอกาสเข้าไปรับส่วนแบ่งจากธุรกิจประเภทนี้แล้ว โดยทางบริษัท GDI ได้เปิดโอกาสให้กับเราได้เข้าไปทำเงินในตลาดที่มีมูลค่ามหาศาลนี้ และด้วยเครื่องมือและระบบของ 21millionaire.com ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่ หรือไม่เคยทำธุรกิจออนไลน์มาก่อนเลยก็ตาม คุณก็สามารถทำได้ เพียงแค่คุณมีคอมพิวเตอร์และ Internet ใช้ คุณก็สามารถเริ่มต้นสร้างธุรกิจออนไลน์ของคุณได้ง่ายๆ จากที่บ้านของคุณ นี่คือตัวอย่างของคนที่ได้ทดลองระบบของทาง 21millionaire.com ในการสร้างธุรกิจกับ GDI มาดูกันสิครับว่าพวกเขารู้สึกยังไง
ผมชอบที่ผมจะทำเงินผ่าน Internet และชีวิตการพักผ่อนของผมคือการออกไปเที่ยวอันแสนสนุกนอกสถานที่ ไม่ใช่ออกไปทำงานทั้งวัน พอกลับมาก็มาพักผ่อนโดยการจับจ่ออยู่กับหน้าคอมพิวเตอร์ครับ
ผมชอบมาก ๆ เลยครับ ผมสามารถทำเงินจากที่ไหนก็ได้ที่มี Internet
มันสุดยอดมากเลยครับ ผมใช้เวลาหลังเลิกเรียนเท่านั้นในการทำเงินจาก Internet ครับ
ระหว่างที่ผมไปเที่ยวรายได้ก็ยังเข้าบัญชีของผมตลอดทุกๆเดือน
ในตอนนี้ผมมีอิสระมากๆครับ ไม่มีใครมาบังคับ หรือว่ากำหนดว่าผมต้องทำอะไร เวลาไหนผมอยากเที่ยว เวลาไหนผมอยากทำงาน ผมเลือกเองได้ครับ
แค่เวลา 3 วันเท่านั้นแหละครับ ผมสามารถใช้เจ้า Lenovo เครื่องนี้แหละครับในการทำเงิน 100 US ดอลลาร์ได้ ผมเลือกได้ครับว่าผมอยากจะทำโบนัสตอนไหนก็ได้
ทุกๆคนรวมถึงตัวผมนั้นได้เริ่มต้นการเรียนรู้ง่ายๆ จากการทำธุรกิจออนไลน์แบบ YUTTAJAK ไม่ว่าใครก็สามารถทำเงินจาก GDI ได้จริงๆครับ
ธุรกิจ GDI ไม่ใช่แค่ธุรกิจเสริมธรรมดาธรรมดานะครับ เพราะรายได้ที่เกิดขึ้นมันมากกว่าผู้ที่จบปริญญาตรีใหม่ๆอีก
เจองานออนไลน์มาเยอะครับ แล้วก็งานประจำด้วยครับ รู้สึกไม่ค่อยยั่งยืนเท่าไหร่ครับ จนผมได้มาเจอ GDI วันนี้นะครับ GDI ทำให้ผมรู้ว่านี่คือธุรกิจที่ยั่งยืนจริงๆครับ
Upline training เราให้ดีมากๆเลยค่ะ ทำให้เราสามารถทำรายได้จาก GDI ได้ง่ายๆเลย
โอกาสทางธุรกิจกับทาง 21million.com นับว่ามหาศาลจริงๆ ที่สำคัญเราเป็น Worldwide Link สามารถขยายธุรกิจไปได้ทั่วโลก แค่ประเทศไทยอย่างเดียว 76 จังหวัดก็มากมายแล้วใช่ไหมครับ โอกาสเป็นของคุณอยู่ที่ว่าคุณพร้อมที่จะสร้างธุรกิจไปกับเราหรือไม่ คุณสามารถทำเงินและสร้างรายได้ออนไลน์ได้ทั่วโลกด้วยระบบของ 21million.com นี่คือโอกาสในการขึ้นทางด่วนไปสู่อิสรภาพทางการเงิน พอกันทีกับการถูกเงินควบคุมชีวิตของคุณ ตอนนี้คุณสามารถควบคุมมันได้แล้ว คุณสามารถลงทะเบียนเพื่อศึกษารายละเอียดทั้งหมดก่อนการตัดสินใจได้ที่แบบฟอร์มที่คุณเห็นเลยนะครับ และคุณจะพบว่าโอกาสการทำเงินด้วย Internet นั้นยิ่งใหญ่แค่ไหน และคุณจะสามารถสร้างรายได้จาก Internet ได้อย่างมหาศาลแบบที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน
I keep it player while some choose to play it safe. But check the resume, it's risky business in the AA.